สวัสดีค่ะ รุ้ง Love Expert นะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะ รุ้งอยากจะให้เคล็ดลับสำคัญเกี่ยวกับการดึงดูดความรัก เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของความเชื่อนั่นเองค่ะ มีหลายๆท่านนะคะที่ ฟังนะคะ ออดิโอบุ๊กของรุ้งชุดเนี้ยนะคะ แล้วก็ เพิ่งจะค้นพบเลยว่าตัวเองเนี่ยมีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเรื่องความรักมานานแสนนาน แล้วนั่นเองอะค่ะ มันคือสิ่งที่บล็อกเขาไว้ระหว่างตัวเขากับความรักที่เขาปรารถนานั่นเอง วันนี้นะคะรุ้งเลยอยากจะมาพูดเรื่องราวของความเชื่อค่ะ รุ้งอยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเชื่อ อะไร คุณถูกต้องเสมอนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะมีความรักที่ยอดเยี่ยม คุณจะเจอคนที่ดีเยี่ยมนะคะ คุณจะเจอความรักที่เรียกว่าคลิกกันแบบลงตัวที่เป็นของคุณ แล้วคุณก็จะมีความสุขกับชีวิตคู่ แล้วก็อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า มีลูกมีหลาน มีความสุข ถ้าคุณเชื่อแบบนั้น มันยอดเยี่ยม แล้วก็ไม่ผิดด้วยนะคะ ที่คุณจะใฝ่ฝันถึงความรักที่หวานโรแมนติกที่มีความสุขนะคะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณเชื่อว่า คุณนะคะ ไม่คู่ควร ไม่เหมาะสม คุณไม่สวยพอ คุณไม่ดีพอ คุณเคยผ่านความรักมาแล้ว แล้วคุณก็ผิดหวัง แล้วคุณก็อกหัก แล้วคุณก็พูดเสมอเลยว่า ชีวิตฉันน่ะ ไม่รู้เป็นอะไรสินะ มีความรักทีไรอ่ะ ก็ต้องเจอกับความรักที่หลอกลวงผิดหวังทุกครั้งไป ไม่ว่าคุณจะเชื่อแบบนั้น แล้วคุณพูดออกมาแบบนั้น คุณก็ถูกอีกเหมือนกันค่ะ แต่คุณรู้ไหมคะว่า เมื่อคุณเชื่อแบบไหน คุณจะมีการดำเนินชีวิตไปในแบบนั้นๆนะคะ วันนี้นะคะรุ้งมีโอกาสไปทานข้าวกับน้องสาวของรุ้งเองนะคะ แล้วก็คุยกันนะคะ เรื่องความรัก ก็น้องสาวรุ้งอายุเอ่อสามสิบสองแล้วนะคะ รุ้งเนี่ยอายุสามสิบหกเนาะนะเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาสามสิบสองแล้วอ่ะเขายังไม่เจอแฟน ยังไม่มีแฟน ยังไม่เจอคู่ชีวิตเลยอ่ะนะคะ แล้วก็เขาก็พูดว่าเนี่ยแฟนพี่รุ้งดีอย่างนี้อย่างนี้ แล้วเขาบอกว่า เขาจะได้เหรอ แถมท้ายนะ คุณแม่พูดสวนขึ้นมาบอกว่า เรื่องความรักนี่นะลูก อย่าไปคาดหวังกับมันมาก มันเป็นเรื่องของบุญวาสนา ลูกจะแข่งอะไรแข่งได้หมด แต่ลูกอย่าลืมนะ อย่าแข่งบุญ อย่าแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ ลุงฟังแล้วนะคะ ลุงเองก็แบบตกใจเหมือนกันนะคะ บอกว่าคุณแม่ทำไมพูดแบบนี้กับน้องสาวนะคะ คือถ้าเรามีความเชื่อแบบนั้น เราก็ไม่ผิดอีกเหมือนกันนะคะ เราเชื่อว่าบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้ เราไม่คู่ควร ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้คู่ที่ดีอย่างที่ตัวเองปรารถนา คุณเชื่อแบบนั้นคุณก็ไม่ผิด แต่คุณก็จะได้รับในสิ่งที่คุณเชื่อนะคะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณเชื่อค่ะว่าการที่ได้เกิดมาเป็นคนหนึ่งคนนะคะมันมีสิทธิ์ที่จะเลือกมีสิทธิ์ที่จะได้รับในสิ่งที่คุณนะคะ คิดในสิ่งที่คุณปรารถนาคุณก็จะได้สิ่งนั้นเหมือนกันนะเพราะเมื่อคุณเชื่อแบบไหนอะค่ะความเชื่อของคุณจะกำหนดทิศทางของการดำเนินชีวิตของคุณและเมื่อคุณเชื่อในทางที่ถูกต้องเชื่อในทางที่มันให้พลังบวกกับตัวคุณนะคะคุณเชื่อไหมว่าความเชื่อหรือความคิดของคุณนะคะมันเป็นคลื่นหรือมันเป็นกระแสนะคะเป็นพลังบวกก็ได้เป็นพลังลบก็ได้แล้วแต่คุณเชื่อเลยนะแต่มันจะเป็นคลื่นความคิดที่ถูกส่งออกไปให้กับโลกใบนี้ค่ะแล้วมันจะไปจูนคลื่นความคิดเดียวกันความถี่เดียวกันในการเป็นแบบความเชื่อของคุณที่คุณปล่อยคลื่นความถี่ออกไปให้ดึงดูดมาหาคุณ โลกนะคะมันทำงานแบบนี้มันใช้แรงดึงดูดนะคะในการเขาเรียกว่าดูแลความคิดความเชื่อของคนอันนี้รุ้งพูดจริงๆเลยนะคะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยในอดีตที่รุ้งมีความเชื่อว่าอย่างรุ้งอะไม่คู่ควรหรอกกับคนที่แบบสูงเกินเอื้อมที่รุ้งรู้สึกว่าโหเขาดูต่างกับฉันเยอะจังเลยอะ แต่รุ้งมีความเชื่อว่าคนที่แบบใกล้เคียงกับเราโปรไฟล์ใกล้เคียงกับเราเอออันนี้แหละเหมาะสมคู่ควรกันเราก็เลยได้คนที่เรียกว่าพอคบกันไปแล้วเขาด้อยกว่าเราด้วยซ้ำเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอรุ้งเปลี่ยนความเชื่อ ว่าเราเนี่ยมีคุณค่าในตัวเองแล้วเราเชื่อเลยว่าเราเหมาะสมอะค่ะกับคนที่ดีกับคนที่เป็นผู้นำนะคะกับคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะมีคุณธรรมสูงเราก็เลยได้เจอกับคนที่เป็นแบบนั้นเพราะเมื่อคุณปล่อยคลื่นความเชื่อออกไปยังจักรวาลนี้นะคะเขาจะส่งคนที่มีคลื่นความคิดแบบเดียวกับคุณส่งเหตุการณ์ที่มันอยู่ในเลนส์ของคลื่นความถี่ในความคิดของคุณนะคะให้เข้ามาเจอคุณนะคะดังนั้นแล้วลุงอยากจะบอกว่าวันนี้ถ้าคุณต้องการปรารถนาความรักที่ยอดเยี่ยมแล้วแล้วก็ให้คุณเชื่อในแบบที่เข้าข้างตัวไปเองตัวคุณเองไปเลยค่ะว่าคุณนั่นน่ะคู่ควรนะคะแล้วถ้าคุณอยากรู้ว่าความเชื่อที่มันผิดๆที่มันบล็อกตัวคุณมันขวางกั้นคุณกับความรักเนี่ยมันมีอะไรบ้างเหรอแล้วฉันเชื่อแบบนั้นบ้างหรือเปล่าฉันอยู่ใน list ของการเชื่อแบบผิดๆหรือเปล่านะก็สามารถนะคะหาฟังได้จาก audio book ของลุงเองนะคะคู่ชีวิตดึงดูดได้นะคะก็จะเป็น track นะคะตั้งแต่ track ที่แปดนะคะของแผ่นแรกแล้วก็แผ่นที่สองนะคะ ในเรื่องของความเชื่อผิดๆในเรื่องของความรักนะคะซึ่งอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะนี่หล่อๆคนนี้นะคะก็จะร่วมบรรยายด้วยนะคะแล้วคุณก็จะได้ค้นพบนะคะว่าเออจริงๆแล้วอะไรที่คุณติดอยู่แล้วอะไรที่มันบล็อกคุณกับความรักนะคะก็สามารถที่จะเขียนเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะกับรุ้งนะคะก็สำหรับวันนี้ให้เทคนิคเคล็ดลับเรื่องความเชื่อเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ